ข้อ 22 จงเรียงลำดับรัศมีความยาวของอะตอมจากยาวที่สุดไปสั้นที่สุดในกลุ่ม K O S และ Br เรามาดูเลยในกลุ่มตรงนี้ใช่ไหม เราก็ดู K เป็นกลุ่มที่เท่าไหร่ อยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่ อยู่ในหมู่ที่1เราก็จำไว้นะว่าถ้าอยู่หมู่น้อย หมู่น้อยใช่ไหม หมู่น้อย มีค่า มาก หมู่มาก มีค่าน้อย ถือว่าสั้นนั่นเองจำไว้ใช่ไหม K จำไว้เลยว่าอยู่หมู่ที่1 A K K อยู่หมู่ที่1 O O อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ อยู่หมู่ที่6 S อยู่หมู่เดียวกันกับ O ก็คือหมู่ที่6พออยู่หมู่เดียวกันเราก็ต้องไปดูว่าอยู่ที่คาบเท่าไหร่ ถ้าคาบมากแสดงว่าใหญ่กว่าคาบน้อย O กับ S อะไรมาก่อน อะไรอยู่คาบมาก S อยู่คาบมากแสดงว่า S ใหญ่กว่า O นี่ S ใหญ่กว่า O จำไว้ S ใหญ่กว่า O Br อยู่หมู่ที่7หมู่ที่7แสดงว่า มาค่ามันน้อยเพราะว่ามันอยู่หมู่มาก มีค่าน้อยๆ ดังนั้น เราต้องเรียนว่า K มาก่อน แล้วก็ S เพราะว่า S อยู่คาบมากกว่า O ดังนั้นแล้วก็ O แล้วก็ Br แล้วก็ดูว่าอันไหนถูกต้อง ข้อที่1ใช่ไหมใช่ K S O B R ถูกต้องเลย แล้วก็ตอบเลยข้อกอไก่